บ่าวอุดร คือซักโดนแท้ผ้าหั่นน่ะ ถ้วยชามเด้ ล้างแล้วบ่
กำลังจ้า แต่งก็แต่งเป็นแสน มาใช้ซักผ้า ปานนั้นว่าสิซักเองตอนแต่ง น้องบ่ยาก น้องสิซักผ้าให้ ใช้เฮาคือคนรับใช้นี่ เบิ่งเอาโลด อ้าว ผู้ใดโทรมาน้อบัดนี้ โอ้ย เพื่อนรัก อ้าว รับสายกันนะ ฮัลโหล เพื่อนรัก ว่าจั่งใด สิแต่งงาน แต่งโลด ได้มื้อแต่งละติ ได้แล้ว โอ้ย แต่งโลด แต่งเท่าใดก็แต่ง ดีคือหยังนี่ ตั๋วได้เมียเนี่ย ดีคือหยังนี่ เออ ถ้าได้เมียมา เฮาสิเว้าให้ฟังเด้อ ข้าวถ้วยชามก็บ่ต้องเฮ็ด เมียมันเฮ็ด เออ เมียมันเฮ็ด ซักผงซักผ้าบ่ยาก บ่ยากอีหลี บ่ต้องยาก เมียเฮ็ดให้เบิด กวาดชาม กวาดถ้วย กวาดชาม เมี้ยนห้อง เมียเฮ็ดให้เบิด เฮาบ่ต้องยาก เฮาเป็นผู้ชายนั่น เฮาแต่งเขามาแล้ว เอ้า เสียงหยังจอกแจกจอกแจกติ เอามาเบิ่งเมียตั๋วเนาะ ว่ามันเฮ็ดบ่ แต่งโลด ได้มื้อใดก็แต่งโลด อีหลี นี่ เฮาก็มาเบิ่งว่าเขาซักผ้าเรียบร้อยบ่ซั่นติ เห็นเสียงน้ำ ตอนนี้เขากำลังซักผ้าอยู่ เอา ได้มื้อใดก็บอกเฮาแหน่เด้อ เอาเพื่อน แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเมียซักผ้าอยู่ เบิ่งเมียแล้วก็สิไปบอกมันนึ่งข้าวต่อดอก เอาแค่นี้ละ เอาฟ้าวแต่งเด้อ โทรหาเฮาบัดนี้ เอา
บ่าวอุดร คือซักโดนแท้ผ้าหั่นน่ะ ถ้วยชามเด้ ล้างแล้วบ่
กำลังจ้า